รู้หรือไม่ ใต้ทะเลอ่าวไทยอาจมีขุมทรัพย์มูลค่ากว่า สิบ ล้านล้านบาทซ่อนอยู่ ไม่ใช่สมบัติโจรสลัด แต่คือทองคำสีดำที่ทั่วโลกต้องการ วันนี้เราจะมาไขปริศนา MOU สี่สิบสี่ และเดิมพันมูลค่ามหาศาลนี้ครับ นี่คือพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลหรือ OCA ที่นักธรณีวิทยาคาดการณ์ว่ามีก๊าซธรรมชาติและน้ำมันปริมาณมหาศาล เพียงพอที่จะสร้างความมั่นคงทางพลังงาน และกระตุ้นเศรษฐกิจให้เราได้นานหลายสิบปี นี่คือเหตุผลว่าทำไมพื้นที่นี้ถึงสำคัญ MOU สี่สิบสี่ ไม่ใช่สัญญาเสียดินแดน แต่คือกรอบการเจรจาที่ตกลงกันว่าจะคุยเรื่องเส้นเขตแดน ควบคู่ไปกับการแบ่งปันผลประโยชน์จากทรัพยากร เพื่อให้ทั้งสองชาติสามารถนำพลังงานขึ้นมาใช้ร่วมกันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่ความท้าทายคือเวลา หากการเจรจายืดเยื้อเราก็ขุดมาใช้ไม่ได้ และในขณะที่โลกกำลังเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาด มูลค่าของขุมทรัพย์ใต้น้ำนี้อาจลดลงเรื่อยๆ จนไม่คุ้มค่าที่จะขุดขึ้นมาอีกต่อไป สรุปแล้ว MOU สี่สิบสี่ คือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกพลังงานราคาถูกเพื่อปากท้องประชาชน มันคือบททดสอบการทูตที่จะเปลี่ยนความขัดแย้งให้เป็นความมั่งคั่งร่วมกัน คุณคิดว่าเราควรรอหรือรีบเจรจา คอมเมนต์บอกหน่อยครับ